นะพี่น้องเรียนวาวเด้อ ลมมาแล้วนี่ใส่สนูเรียนวาว แกงสนูเรียนวาวเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาตับสีแลนวาวอีกแล้วเด้อ ลมมาอีกแล้ว ถ้าต้องแกงสนูสิใส่วาวอยู่พี่น้อง ก็ขึ้นไปจากว่าสิ จากมันสิดังบ่ซั่นล่ะ เออ เป็นไดเอาได โน่มีสองสามอันเด้อพี่น้องกำลังแต่งกำลังเลือกที่มาใส่วาวนี่วาว วาวก็มาไว้แล้ว
นี่ก็มาบางสำคัญอะไรตรง
อันนี้ไว้ไว้มีเสียงเลยนี่ มีเสียงเดี๋ยวเลยนี่
นี่
ไหวเลย
อันเนี้ย
แกเบิ้งแกเบิ้ง
เออ
ขนาดเข้า เข้า
หางแล้วเข้า หางแล้วเข้า
บักหลายเนาะ
เท่าไรขันยังดังอยู่ติ เรียนวาวเด้อพี่น้องลมมาแล้วเรียนวาวเด้อบัดนี้
เออเดี๋ยว
เอาหัวไม่เดี๋ยวมา หินหัวมันนี่แหละเอาหัวเดียว
ก็มือนั้นเอาใส่มือนั่นมือแรกไปขึ้นไปมัน มันคือยังคือบ่ดังนี่ล่ะ
มันก็หัวละ
อืม
ตอนนั้นดังมันดัง มันดังดีที่อย่างนี้เนาะ
ใส่วาวเด้อพี่น้องใส่วาวมัดไปแลนเด้อ นะ
เอาเนี่ยมา
มัดตะนูใส่วาวแล้วพี่น้องแกงแล้วแกงเบิ่งแล้วบัด
ใส่อันนี้ เบาหัว ไปว่าเสือบ่ เบาขนาดนี้เลย
มัดสูงสูงเท่ อืมจะ
เราเรา
มัดสูงสูงเลย
อืม
พูดอ่ะ
ยังเบาอยู่
เอาไม้เสริม โอ้ยไม้เสริมบ่งามอ่ะ สนูน้อยเด้อพี่น้องสนูดังน้อยดวงน้อย เอาเปลี่ยนสนูใหม่ติ เอาสนูดวงยาวก็ได้ยังค่อยว่าได้อันนั้นเข้าใจ อืม
อ๋อมันใส่มันใส่ทะลุมันใส่บาวลอยเนาะ
อืม เออดวงนี่พอดีน่ะ อ่ะ
ดีบ่
คักเป็นหยัง เอา สั่งว่าวช่างว่าวอีกแล้ว
โอ้ย
นี่ก็เบา อ่าช่างว่าวอยู่เด้อพี่น้องก่อนสินำออกไปวิ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆ เอฟ ซี ปลาตับ เออ โอ้ขึ้นบักสูงเลย เจิดพอดี
มัดได้เกือบสุดหัวติ
เออแต่ว่ามาเต็มแน่นเด้อ <laughs> สุดหัว ก็ใส่เกือบสุดหัวเลย อืม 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 เด้อพี่น้องเรียนว่าวได้มื้อ <coughs> บ่าวจงก็มาแล้วผู้ปล่อยผู้แลน ผู้ติชมอยู่นำกันล่ะบ่าวจง <laughs> ผู้ให้ความคิดเห็น <laughs> ผู้ให้ความคิดเห็นผู้ปล่อยผู้ชมผู้ติชม หูหูไว้นี่ตับเนาะหูหูตาตับเนาะ เบิ่งนี่แล้วก็เบิ่งของบ่าวจงตัวบัด ลมแห้ง มันขึ้นนะมันน่าสิสอดแจ้งบ่สอด
ของของบ้านตรงแรงคำหมดวะ
<laughs> ไต่ไต่ไฟแลนหมดละ
นี่ก็ใส่ไฟแรง
ไต่ไฟแลนก็ได้หรอก
ของของขึ้นดีเนาะ
<laughs> แลนทำได้ก็ได้
อืม
<laughs>
ว่าจะมีลม
สนุกก็ยาวอยู่เด้อแต่มันเบาเด้สนุกแม่นบ่
อืม
มันยาวมันยาวกลายปีกวาวเคลียร์เลยบ่ได้ปะ แต่เด้อ
ไม่มันไม่มันแห้งเด้
ไม่คนละไม้ไม้มันแห้ง มันเบา
ไม่ไม่ตัวนั้นมันได้แห้งเด้
โอ้ ไอ้อันแจ้งก่อนว่าตอนนี้แห้งปานใดเนาะ
นี่มีกาวนไก่นี่คือดีเหรอ
อีกา
หน้าว่าได้
อืมสองตีนเหยียบมือดึงครับบ่แน่นสิไปไสวะ
เอาผู้ใดนั่น
เอามา
ยัง ยันลมมาตึกเดียวมึงลม พุ่นน่ะเจ้าของลมก็นั่งอยู่พุ่นบ่าวจงรู้จักหมดเนาะ มื้ออื่นมีบ่บ่าวจงก็ว่ามีนะ มื้ออื่นมีปีกว่าวหักพุ่นแล้ว พี่กายลมดีเด้อพี่น้องพี่กาย เข้าไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้เด้อของปลาตับบ่าวจงล่ะปีกหักสองโตปีกาย ลมดีหลาย ปีกหักแล่นไปปีกหักพัว อยู่คลิปเก่าปีกายนี่เด้อพี่น้อง
ลมแห้งหลายอ่ะ
อืมย้อนไปเบิ่งได้ปีกายแต่ปีนี้ลมบ่ดีปานใด ปีนี้ลมขาดๆเฮ้ยสามมื้อดีสี่มื้อมา บ่ได้ต่อเนื่องเลยบ่ได้ต่อเนื่องเลย ใกล้สิเสร็จแล้วใกล้สิเสร็จแล้ว อืมอืม อ่า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวตัดสนเชือกเงินดีๆ
ฮะ เนี่ย ต้มไก่น้ำปลาทั้งแซ่บนี่
ดื้ออะไรต้มได้น้ำปลาแล้วนะ ใช่ เนี่ย เดี๋ยวเมียนสนเชือก
งัวเขาต้องขึ้นมาแม่นบ่
อืม
แต่งเลยแต่งเลย งัวเขาขึ้นมา
โอ้ เออสิเรียนแห้งอีเด้อ เออพอดีพอดีพอดีมาเลย
มันล่มมันล่ม
อืม
เชิดพอดี
อืมพอดี ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราจะถ่ายแลนเด้อบัด
ล่อล่อล่อหัวล่อหัว
ลองงัวมาก่อนงัวอยู่ในถุง งัวสิตื่น มันกลับมันบ่ทันได้คำมาเด้ยามนี้ รอรอรอ เอางามปลาตับ
โอ้หุ่นงามเลย
หุ่นงามหุ่นงามหลาย
ขึ้นไปดัง
แล่นทั้งว่าวใหญ่แล่นทั้งว่าวน้อยล่ะพี่น้องมื้อ มีว่าวน้อย แล่นว่าวใหญ่แล้วก็มาแล่นว่าวน้อยแล่นว่าวน้อยแล้วก็จะแล่นว่าวใหญ่พวกนี้ ซัดขึ้นเลย อืม
ไปว่าขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิตื่น
ฮะ
ว่าขึ้นมาแล้วเขาว่าขึ้นมาก่อน
ให้งัวขึ้นมาติ เอาเอาเอาตัดกลับขึ้นกลับขึ้น
เอาขึ้นว่ากำลังว่าขึ้นมาแล้ว
ว่าวน้อยซัดขึ้นก็ขึ้น ว่าวใหญ่ไปทะแล่นแล่นว่าวน้อยก่อน งัวขึ้นมาพอดีแล้วพุ่น รองัวขึ้นมาก่อนพูน งัวสิตื่นว่าวแล่นหนี อืม อืม <coughs> ไปคำลงแรง แล่นเหรอไว้ว่าพุ่น งัว เชือกอยู่ไสล่ะอยู่นี่ติ เออเชือกอยู่นี่ มานี่มันคือบ่ลมมันติคือเด้อ มีคนแล่นน่ะ ขึ้น โอ้คงข่อยลงข่อยลงข่อย อืม อืม ถ่ายอยู่นี่ล่ะเฮา เชือกเด้อหันขึ้นมาแล้ว เชือกบ่ได้ก่อซั่นแล้ว อืม สุดนี่พอดีเลย บ่ขึ้นดอกบ่มีลมแรงปานนั้น
รอมันลมมากตัว
อืม ว่าวจุฬาเล็ก ก็เด็กน้อยก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดี แต่ว่าหมู่โตใหญ่นี่เล่นได้แต่ผู้ใหญ่
ลอยลมมากก็ ซัดขึ้นตัว
อืมมันสิบ่มาแล้วเนาะผมว่า <laughs>
สิบ่มาอยู่บ่ ลมแห้ง
รอลมรอลม มีแต่คนแล่นเอาล่ะเด้อ <laughs> รอลม ลมสิมายามใดเนาะ
เป็นไว้ก็มา
อ๋อรอเนาะ ลมขึ้นสูงแล้วเด้บัดค่ำๆงั้นงัดมันงัด
แล้วมันสูงแล้วติ
อืม
นี่คือตะเวนอยู่
เออเออเออกำลังมีกำลังมี
มันใกล้สิมาแล้วเด้
เดี๋ยวสิมาแล้วลมนั่นนั่นนั่นน้อยปิวแวะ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 ละ
อืม ไปมาแล้วไปมาแล้ว
อืม <laughs> รอยากเด้อรอลม เอ้ยมีว่ารอลม ไปแล่นผมผมจะไปให้ก็ได้ เออมาแล้ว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 ปล่อยปล่อย
เดี๋ยวทัดเด็กเขาติดตึง
มาจกมาจกมาแล่นมาแล่น มันบ่มีลมดอกว่าน้อยก็มาแล่นรถ
ลบมาทันมี
มาแล่นนะมันต้องใส่คนละแล่นน่ะมันค่ำแล้วเด้มันขึ้นสูงเด้อลมเนาะ
สูงแล้วติ
อืม
ก็คือยามเป็นจะเป็นมัน วือวือวือติ
อืม ไปแล่นไปแล่นมา
จับไว้จับไว้
อ่ะนี่แล่นเอาแล้วเด้อพี่น้องเนี่ย แล่นเอาก็บ่ไกลดอกมันขึ้นไปก็ย้อนเลยนะ เป็นนู่นหน่อย ธุระหน่อย งามหลาย สามส่วนหรือจักส่วนบุ่น อืมอืม เออเออ ขึ้นแล้วเออขึ้นดีเนาะ เออขึ้นดีหลาย อยู่บนเนาะ โอ้เจิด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  เจิดแล้ว โอ้มีลม จึ้ม ซูมเด้อครับซูม ไปไกล นั่งพักอยู่คราวหนึ่งรอลมมาเด้อพี่น้องบัด อันนี้ก็สิซัดขึ้นคือเก่าแล้วบัดอ๋อ ไปซัดขึ้นไส
นั่นคุยละ
ของต้นเนี่ย
เอายกขึ้นกันนะยกยกยกแยกขึ้น
เดี๋ยวยกเชือกขึ้น
ลงมาไป
งับไป <laughs> งับไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกขา
เดี๋ยว
เออ เออละ มาไปร่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอลมอีก เออ รอลมรอลมอีกแล้ว แก้วแก้วแก้วนี่จ้ะ เฮ้ย ลมบ่มีวะ บ่หันมันมาอยู่ เดี๋ยวกำลังมากำลังมา
ร้อยคือเก่าละ ไปกันนะ
ปล่อย เอา
เก้า
มาแล้วมาแล้วอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เดี๋ยวไปปล่อย เดี๋ยวข่อยไปปล่อย
แต่ว่ามันขึ้นแล้ว
อืม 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 โอ้ เว้นกำลังลง อ้าวลมก็หมดอีกวะ ลมหมดอีกวะ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
อืม เออ ไปแม่งเป็นติงเลยจะมาอยู่สูงวะ ไปต่ำขึ้นมามาวะ จะไปเรียนมันสิปล่อยให้
มัน
อืม อืมเอา
บ่ทันขึ้น
เอาเอา
บ่ท่านใดท่านใด
<laughs> ท่านใด ร่มท่านใด
ตอนนั้นมันว่าทีแหลมบือๆอยู่นะ
อืม มันอยู่ต่ำเฮาอยู่ต่ำนำ ผู้คู่บังมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่นี่
อืม เออ
โอ้ยบ่ทันมาอยู่
เอา มันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วมาแล้วมาแล้ว มันแซ่ไปทางพุ่นคือเก่าละยกยกเชือกนะ
ครับ
มาจงอ่ะ
เทียบกันเนี่ย
อ่ะ
มาไปร่ม เออเดี๋ยว
เดี๋ยวมาจงไปเรียน มาจงกำลังลงไปเรียน
มาหันรถไม่แห้งหมดเลย
อ้าวจงแลนเลยจงแลนเขาเอานี่แห้งแล้วนึงนี่ อยู่ตั้งอยู่ตั้งคู่มันแล่นอยู่ อยู่หมองผมยืนอยู่มันแห้งอยู่
แล่นได้ปะ เนี่ยลมบ่มาเด่นนะเข้ามา เอ้า
อ้ามพุ่นขึ้นเลยอยู่บัด โอ้ยฮ้อนละฮ้อนละ อยู่อีกบ่นะ อ้าวเสียไปตัวที่ทั่วแดนแล้ว อ๋อ อยู่แล้วบัด อยู่แล้วอยู่แล้ว ย้อนแล้ว ไอ้ตรงย้อนเชือกแล้ว อยู่ตั้งดากมันเด้อพี่น้อง อยู่ตั้งหลังมัน เลยเบิ่งบ่เห็นทำกับเลยเบิ่งบ่เห็นชัด เอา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  เอา เอาเอาเอา เอา มันขึ้นไปครับเอามันเจือดลงเลยเด้อ มันขึ้นสั้นๆน่ะ มันเจือดลงมา เอาเอาเอาเออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <coughs> คุณสาว มันขึ้นสั้นโพดมันขึ้นกายลม มันก็ลมมาแห้งมันก็เดี้ยงเลยมันก็เดี้ยงหัวลงเลย อีกแล้วหอนอีกแล้ว อืม เอาก็สีฟ้าเนาะ บ่ได้ไปดอกบ่ได้ย่างไปทางหน้าดอกเด้อพี่น้องเขาจะว่าสิลงเลย เจือดเด้อ อ๋อน้ำมีนะน้ำมีลมสนุกก็ดังดีเด้อสนุกหน่อย พระจงสาวเชือก อืม เอาย่างไปทางหน้าบ่ได้ย่างไปดอกรอสิลงก่อนนั่น
ลมบ่มี
โอ้ ลมบ่มีวะ
ลมบ่มีสิจอง ลมบ่มี บ่โอ้ยเจิดลงเข้ามัน
<laughs> เปิดโลกมาจรวด <laughs> เจอโลกมาจรวด
บ่ ถ้าว่าน้อยก็บ่อยู่นะ
โอ้ยอยู่ไกลคนนั้น